อืม ดีนะ นอรี่ก็ดีนะดีมากนะ
เรียกหน่อยมีคนไม่แต่งหน้าเรียกมา
พี่อูเร็ว วันนี้สตูดิโอเรา
ครึ่งหนึ่งถอดแมสครึ่งหนึ่งเร็ว
มีทีมงานเยอะมากครับมีทีมทีมงานมาเยี่ยมชมด้วยฮะเฮ้ยนี่พี่รักออกกล้องครั้งแรกปะเนี่ย นี่ครั้งแรกอะเนี่ยนี่พี่รักออกกล้องครั้งแรกทุกคนทุกคนต้อง save นะนี่คือคนที่หล่อที่สุดในจอยดานะใครเข้ามากินแล้วต้องออกต้องมาโชว์หน้าหมดนะนี่คือกติกาใครกินแล้วพี่อุ๊บกินแล้วต้องเข้ามาโชว์หน้าแล้ว
เฮ้ยไม่ได้วันนี้ไม่แต่งหน้า
เร็ว มาหาน้องหน่อย เฮ้ยอร่อยทุกอันเลยว่ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
เอ้ยมาด้วยนี่ ทีมงานจอยเราทีมงานจอยเรามีหลายคนเยอะมากแผนกเรามีแบบยี่สิบสามสิบคนอ่ะนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องเข้ามาก่อนพี่ต้องเข้ามาก่อนทักทายน้องหน่อยเย
สวัสดีค่ะ
้ นะฮะอ้าวเฮ้ยวันนี้สนุกสนานดีอ่ะวันนี้สนุกสนานดีเดี๋ยวพี่ลงไปพี่เรียกคนอื่นขึ้นมาอีกนะ
ได้ได้
พี่วนวนเอาคนอื่นขึ้นมาอีกนะ เร็วเร็วเร็ว
อ่ะนี่นี่
โชว์ตัวโชว์ตัวโชว์ตัว บ๊ายบายกล้องหน่อย
จ้าเอ๋
เอ๊
เร็วแล้ว
นี่ ด้วยความเต็มใจหน้าตาดูเต็มใจสุดๆเดี๋ยวคนนั้นน่ะอย่ามาเนียน
เร็วเร็ว
คนนั้นน่ะมาเลยมาเลยคนนี้มาเลย
ให้จบ
จับมือจับมือเขาหน่อย
มามา
จับมือเขาหน่อย
เร็วมาเลยคนนี้มาคนนี้มาเออสวัสดีสวัสดีสวยสวัสดีสวยสวัสดีสวยเออสวัสดีสวย
ยองด้วยยองด้วย จับมือเขาหน่อยจับมือเขาหน่อย
เออ เออเออวันนี้เอ๊ะวันนี้ไม่เสียการ อ่ะกติกาง่ายๆพี่คือใครที่จะกินเนี่ยจะมาปล้นอะไรปล้นได้หมดเลยแต่ต้องเข้ากล้องหนึ่งทียิ้มสวยๆให้น้องๆดู
โอเคโอเค
นี่มาแล้ว
แล้วยังไงจะต้องแบบเข้ากล้องแล้วก็
อ่ายืนยืนยืนข้างดีก็ได้ยืนข้างดีพี่
เข้าใช่ พี่ต้องเข้ากล้องพี่ต้องเข้ากล้องพี่เข้ากล้องมาเลยแล้วก็โบกมือทักทายหน่อย เออ เว้ย นี่คือผู้กล้า พี่เขาโดนเราหลอกไม่ไม่มีใครเปิดแมสสักคนเมื่อกี้ที่เข้ามา ไม่มีใครเปิดแมสสักคน อ่ะรอดรอดเอาอีกชุบสองคนเอาอีกชุบสองชิ้นนะ
มีอะไรบ้างมีอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค้อนกรรไกรกระดาษ
เดี๋ยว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 เป่ายิง
ไม่ได้เล่นนานลืม
ไม่
ค้อนกรรไกรกระดาษ
เป่ายิงฉุบเนี่ยมีแค่นี่
ค้อน
นี่นี่ไม่มีแบบนี้นะไม่มีนะไม่มีอันนี้นะ
ไม่มี ไม่มีอย่างอย่างนี้ก็ไม่มีนะ
อย่างนี้ก็ไม่มีนะไม่มีนะ
อย่างนี้ก็ไม่มีนะ
ได้
ไม่มีนะโอเคพร้อมนะ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวพี่จะออกกรรไกร
จริงหรือเปล่า
จริง
สามสองไปสามสองไปสามสองไป สองไป บอกแล้วว่าให้เชื่อใจเขา
ถอดกันไกลจริงๆด้วย
บอกว่าให้เชื่อใจเขารอบต่อไปสี่
โอ้ เยอะจัด
รอบไปสี่มาหนึ่งสองไปเดี๋ยว
กันไกลตลอดเลย
อะไรวะ
ไอ้ไอ้นี่ก็เหลี่ยมไอ้นี่ก็เหลี่ยมมันได้ออกช้า
ผมก็กันไกลอีกแล้ว
เออ
เราลงผิดเองแหละเราจะทำอย่างนี้แต่เราไปอย่างนี้เฉยเลย
เออเออ สี่ชิ้นเลยนะไหวเปล่าต้องกินให้น้องดูด้วยนะ
อืมเอางี้ดีกว่าจานเดียวหมดเลย
เอ้
เฮ้ย
ย
มันมีแค่สองอัน
นับก่อน เนี่ยดูดิ
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าพี่ครับ
ดูดิ โอ้
โอ้โหจานเดียวหมด
นี่คือ นี่คุณ
หมด
เลย
คุณ
จานเลยจริงๆโอเค
คุณคุณเหลี่ยมคุณเหลี่ยมแม้กระทั่งในรายการกับน้องๆน้องๆดูเขาเหลี่ยมจัดขนาดไหนเขายังเอาสองอันนี้สองชิ้นนะนี่สองชิ้นนะ
หมดจานเลยคนกันเอง
ไม่ไม่งั้นเราจะแฉนะว่า
เออ
กี่นาทีแล้วเนี่ยสี่สิบ
เดี๋ยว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 ทำไมทำไมดูเวลาทำไมดูเวลา
โอ้ยดู เวลา เวลาอยากให้เลิกไป
กว่าจะหมด
อยากให้เลิกไป
ทำไมดูเวลา
ทำไมอ่ะ
ทั้งยี่สิบนาที
เออทำไมอ่ะยี่ดีอ๋อกลัวกลัวเวลาน้อยไปกลัวกินไม่หมดเดี๋ยวต่อเวลาให้
กินไม่พอกินไม่พอ
จริงว่ะ
อ่ะ เราต่อไปหมดจานหมดจาน
หมดจานนะครับหมดจานนะครับหนึ่งสองป้าบ
เย้
โอ้โห ดูดูภูมิใจ ดูภูมิใจอยู่
โอ้โห
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
อะไรครับ